ทุกสิ่งที่ลงมือทำไปแล้วไม่เคยสูญเปล่า ทุกการกระทำจะก่อร่างสร้างตัวเมื่อเวลาผ่านไป และจะกลายเป็นสิ่งที่กำหนดความสำเร็จของคุณ บางสิ่งบางอย่างที่คุณทำไป บางครั้งคุณอาจจะรู้สึกว่ามันเสียเวลา ไม่มีประโยชน์ ไม่รู้จะทำไปทำไม แต่แท้จริงแล้วทุกการกระทำของเราไม่เคยมีอะไรที่สูญเปล่า เราจะได้รับบางอย่างจากสิ่งที่เราทำไปแล้วเสมอ และคุณก็ควรที่จะมองเห็นสิ่งที่คุณได้รับนั้นในทางบวก หรือเรียกว่าการให้ความหมาย แม้เรื่องนั้นอาจส่งผลกระทบหรือผลลัพธ์ในทางที่ไม่ดี แต่ไม่มีเหตุการณ์ใดหรอกที่ไม่มีข้อดีอยู่ในเรื่องราวนั้น เพราะอย่างน้อยมันก็ทำให้คุณเก่งขึ้น โตขึ้น และได้เรียนรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างเสมอ จงค้นหาเพชรในทุกเหตุการณ์ให้เจอ แล้วมันจะทำให้คุณเดินหน้าต่อไปได้อย่างมีความสุข ทุกสิ่งที่คุณทำ มันจะทำให้คุณได้เรียนรู้ ได้ประสบการณ์ใหม่ ได้มุมมองใหม่ ได้เพื่อนใหม่ ได้รู้ว่าใครคือคนที่ใช่หรือไม่ใช่ในชีวิตคุณ ดังนั้นไม่ว่าสิ่งที่คุณพบเจอมา มันจะเลวร้ายแค่ไหน แต่ลองมองดูดีๆสิ มันไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นหรอก มันไม่ได้ทำร้ายคุณ แต่มันทำให้คุณเป็นคุณในวันนี้ต่างหาก บางสิ่งที่คุณทำในวันนี้ คุณอาจรู้สึกไปว่าทำแล้วไม่ได้อะไร แต่เชื่อเถอะ วันหนึ่งคุณจะรู้สึกขอบคุณมัน ขอบคุณเรื่องที่เคยสร้างความเจ็บปวดและไร้ค่าเหล่านั้น